สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องที่ สิบสอง นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับสมุดไทยเล่มที่ สิบแปด ในบทพระราชนิพนธ์ บทละครรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งก็จะต่อเนื่องมาจากภาพในห้องที่แล้ว เมื่อทรพีไปท้าสู้กับพระอิศวร แต่พระอิศวรไม่ลดตัวลงมาต่อสู้ด้วย แล้วก็ให้ไปสู้กับพาลี และยังสาปส่งไปด้วยว่าให้พ่ายแพ้แก่พาลี และเมื่อตายไปเกิดใหม่ก็จะยังต้องถูกศรพระนารายณ์ฆ่าตายอีก ทรพีจึงบุกมาที่เมืองขีดขิน เพื่อท้าสู้กับพญาพาลี เรื่องราวและภาพต่างๆจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ขอเชิญท่านรับชมได้ ณ บัดนี้ ทรพีบุกเข้ามาถึงหน้าพระลานของพาลี โดยไม่มีใครสามารถขัดขวางต้านทานได้ เมื่อเผชิญหน้ากับพญาพาลี ทรพีก็ร้องท้าทายขึ้นในทันที จึงร้องว่าเหวยพานรินทร์ เจ้าเมืองขีดขินกรุงใหญ่ เขาลือว่ามีฤทธิไกร ผู้ใดไม่อาจจะต้านทาน ตัวเราอยู่ในหิมเวก ก็ทรงเดชฤทธากล้าหาญ เทวาอารักษ์ทั้งจักรวาล สถานท้อไม่ต่อศักดา ถึงพระอิศวรบรมนาถ ก็ขยาดฤทธิ์กูผู้แกล้วกล้า เอ็งดีจงเร่งลงมา เข็นข้าลองดูฤทธิรอน พาลีได้ยินก็โกรธ คว้าพระขรรค์ กระโดดเข้าต่อสู้ทันที เมื่อนั้นพญาพาลีชาญสมร เสด็จเหนือสิงหาดบัญชร ได้ยินกาสรร้องมา กริ้วโกรธพิโรธคือไฟกัน ฉวยชักพระขรรค์อันคมกล้า โจรจากปราสาทแก้วแววฟ้า สำแดงฤทธาเข้าราวี ทรพีก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว กระโจนเข้าต่อสู้กันพลวัน ก็ดังที่ทราบกันแล้วนะครับว่าพระอิศวรเคยประทานพรให้พาลี เมื่อครั้งที่ทำความชอบกับสุครีพ ในการยกเขาพระสุเมรุให้กลับมาตั้งตรงได้ โดยพระอิศวรได้ประทานพรว่า ถ้าหากพาลีต่อสู้กับใคร ก็ให้กำลังของคู่ต่อสู้ลดลงไปครึ่งหนึ่ง แล้วให้ไปเพิ่มให้กับพาลี ตรงนี้ถ้าหากท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ชมกันมาตั้งแต่ อี พี แรกๆ หรือท่านที่ชมแล้วแต่อยากจะย้อนกลับไปทบทวนเรื่องราว ก็สามารถเข้าไปชมได้ใน อี พี ที่ เก้า ตอนยกเขาพระสุเมรุนะครับ ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าดูตามรูปกายแล้ว ด้วยพรข้อนี้พาลีต้องเอาชนะทรพีได้อย่างแน่นอน เหมือนกับที่เคยเอาชนะทศกัณฐ์มาสองครั้งสองครา ใน อี พี ที่ สิบสาม พาลีชิงนางมณโฑ และ อี พี ที่ สิบห้า ตอนทศกัณฐ์ล้างแค้น แต่ทว่า เมื่อนั้นพาลีฤทธิแรงแข็งกล้า ต่อด้วยทรพีแต่เช้ามา จนถึงเวลาสายัณ สู้กันตั้งแต่เช้า จรดเย็นก็ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะ จึงคิดว่ากาสรนี้สามารถ องอาจฤทธิแรงแข็งขัน ยิ่งกว่าทศเศียรกุมภัณฑ์ จะฆ่ามันกลางแปลงไม่ได้ที ก็ดูว่าควายตัวนี้จะมีฤทธิ์มากกว่าทศกัณฐ์ซะอีก ถ้าจะสู้กันกลางแจ้งก็เห็นทีจะไม่ได้การ จึงจะลวงให้ไปต่อสู้กันในถ้ำ มันก็จะต่อสู้ได้ไม่สะดวก น่าจะสังหารมันได้ คิดแล้วก็จึงบอกกับทรพีว่า ตอนนี้ก็ต่อสู้กันมานาน พอที่จะประเมินกำลังกันได้แล้ว สุดท้ายไม่ใครก็ใครที่จะต้องตาย ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ให้กลับไปสั่งเสียบริวารซะก่อน ตัวข้าก็จะไปสั่งเสียบรรดาเมียและเสนาทหารเหมือนกัน พรุ่งนี้ค่อยออกมาต่อสู้กันในถ้ำแก้วสุรการ จะได้รับตาผู้คน ถ้าใครจะตายก็จะได้ไม่ต้องอายใคร ทางทรพีก็หลงกลตอบว่าจะสู้กันที่ไหนก็ได้ตามอัธยาศัย พรุ่งนี้จะไปรออยู่ที่ปากถ้ำ เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับไป เมื่อพาลีเห็นทรพีหลงกลก็กลับไปด้วยความยินดี เมื่อกลับมาพาลีก็บอกกับสุครีพว่า ควายตัวนี้มีฤทธิ์มาก ยังฆ่ามันไม่สำเร็จ จึงจะลวงให้ไปต่อสู้กันในถ้ำแก้วสุรการ แต่ถ้าเจ็ดวันไปแล้วยังไม่เห็นพี่กลับมา ให้ไปดูว่าเลือดที่ไหลออกมาจากถ้ำเป็นแบบไหน ถ้าเลือดข้นก็คือเลือดของควายทรพี แต่ถ้าเลือดเหลวไหลออกมา นั่นก็หมายความว่าเป็นเลือดของพี่ ก็จงให้พวกทหารช่วยกันขนก้อนหินไปปิดปากถ้ำไว้ อย่าให้ใครได้เห็นศพ แม้นว่าพี่ต่อสู้มัน เจ็ดวันไม่คืนราชฐาน ตัวเจ้าผู้ปรีชาชาญ ไปดูที่ธารคีรี ถ้าเลือดข้นนั้นเลือดมหิงสา เลือดไหลเหลวมานั้นเลือดพี่ จงขับพวกพลโยธี ขนศิลาปิดปากถ้ำไว้ คือตอนนี้พาลีเองก็ยังไม่มั่นใจว่าตนเองจะสามารถเอาชนะทรพีได้นะครับ เรื่องราวในภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องที่ สิบสอง ก็จบลงถึงตรงนี้นะครับ ในตอนต่อไปมาดูว่าผลการต่อสู้จะเป็นยังไง โปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้านะครับ ช่วงเกร็ดท้ายคลิป ภาพในห้องที่ สิบสอง นี้จะมีความพิเศษกว่าห้องอื่นๆนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าตามปกติแล้วเราจะชมภาพเรียงตามลำดับไปห้องถัดไปเรื่อยๆ แต่ห้องที่ สิบสอง นี้พอเราชมต่อไปถึงห้องที่ สิบสาม แล้ว ต้องวกกลับมาที่ห้องที่ สิบสอง อีกที แล้วค่อยกลับไปที่ห้อง สิบสาม ใหม่ เดี๋ยวไว้เราชมภาพห้องที่ สิบสาม ก่อนนะครับ จะได้ทราบว่าทำไมจึงต้องลำดับภาพเป็นแบบนั้น แล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยในเกร็ดท้ายคลิปในตอนหน้านะครับ ตอนนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมภาพส่วนต่างๆของเมืองขีดขินในห้องที่ สิบสอง กันก่อน แต่จะเว้นภาพที่อยู่ในเรื่องราวของห้องที่ สิบสาม ไปก่อนนะครับ ภาพนี้จะเป็นยอดปราสาทของเมืองขีดขินนะครับ วาดไว้อย่างวิจิตรงดงามมาก ถ้าซูมเข้าไปดูใกล้ๆ มีรายละเอียดที่สวยงามมาก ตรงหน้าบันก็จะเป็นลายเทพนม อีกด้านหนึ่งก็จะมีเหมือนกัน มีความอ่อนช้อยและรายละเอียดเยอะมาก สวยงามละลานตา สูงขึ้นไปก็จะเป็นส่วนยอดของปราสาท ลงมาดูข้างล่างกันบ้าง ก็จะมีลิงซึ่งก็น่าจะเป็นยามรักษาการ กำลังเล่นเอาไม้แอบตีกันอยู่ ตัวนี้ก็แอบซุ่มอยู่ มีไม้กันคนละอัน ท่าทางจะเสร็จตัวที่ซุ่มอยู่ ในภาพนี้เราก็จะเห็นองคตที่โตเป็นผู้ใหญ่เป็นครั้งแรก องคตเป็นบุตรพญาพาลีกับนางมณโฑ มีกายสีเขียว ปากหุบ สวมมงกุฎสามกลีบ แล้วก็จะมีเหล่าวานรสิบแปดมงกุฎอีกหลายตัว ออกมาดูนอกประตูวังก็จะมีทหารยาม ดูๆไปตัวนี้หน้าตาจะไม่ค่อยคล้ายลิงเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ